สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกมบังโดริเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับกับการ Reviews Events ใหม่ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะสำหรับในอีเวนต์ในคลิปนี้นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนมกราคมนะครับวันที่ 31 มกราคมแน่นอนครับว่าอีเวนต์ครั้งนี้เข้าสู่ธีมของวันวาเลนไทน์นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เข้าสู่เดือนกุมภาแล้วนะครับเดือนแห่งความรักนะครับที่ใครมีคู่ก็ยิ้ม happy กันไปส่วนคนโสดอย่างเราก็ช่างมันเถอะครับมันก็แค่เดือน2เดือน1เองเนาะ <laughs> นะครับเป็นเดือนที่คนโสดหลายๆคนนี่ ไม่อยากจะเจอเอาเสียเลยนะครับนะอ่ะไม่เป็นไรครับเรายังมีเกมบังโดรินะครับเป็นเพื่อนนะครับเนาะยังมีสาวๆน่ารักให้เราได้จีบกัน <laughs> อ่ะโอเคเข้าเรื่องดีกว่านะครับนะ สำหรับในอีเวนต์ครั้งนี้นะครับเป็นอีเวนต์ Multi Battle Live นะครับเป็นอีเวนต์ของวง Poppin'Party Only นะครับนะก็มีเพลงใหม่เข้ามา1เพลงนะครับนะซึ่งเราสามารถกดรับที่กล่องของขวัญได้เลยนะครับแถมแจกเพชรฟรี100ด้วยนะครับนะเพชรฟรี100นะครับฉลอง งาน <coughs> Animax นะครับ Music นะครับมันเขียนผิดมั้งเนี่ยมันต้องเขียนว่า Music มั้งไม่แน่ใจนะครับนะ Animax Music 2021 ออนไลน์นะครับเป็นงานเพลงอนิเมะเนี่ยแหละนะครับนะที่จัดออนไลน์นะครับนะโอเคก็แจกไป100เพชรนะครับแล้วก็เพลงใหม่ของ Poppin'Party นะครับ Sweet นะครับ Sweet Band เนาะโอเค Sweet Band นะครับนะเพลงใหม่ของ Poppin'Party นะครับก็สามารถกดรับได้เลยนะครับนะไม่มีเงื่อนไขรับได้เลย โอเค มาครับป่ะเพลงใหม่เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคไป Free Live ครับ ไปที่ Poppin เดี๋ยวผมขอสลับก่อนนะครับโอเค นี่ครับ Sweet Band นะครับนะระดับความยากครับ Easy 9 Normal 14 Hard 18 และยากสุด 25 นะครับนะนี่ส่วนปกเพลงนี้ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับนะ เป็นขนมช็อกโกแลตรูปหัวใจนะครับนะโอเค ส่วนเพลงนี้ผมฟังบ่อยนะครับนะมีให้ฟังในSpotify แล้วก็ YouTube Music นะครับนี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวค่อยเล่นทีหลังแล้วกันผมได้เพชรหรือยังเนี่ยโอ้ยังเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันนะครับนะเพลงนี้โปรโตแกรมนะครับลืมยังไม่ได้เล่นเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเล่นก็ได้เพชรฟรีๆอีก100เพชรนะครับนะเอาไปสุ่มกาชาเกลือเปล่าๆนะครับนะโอเคมารอโหลดสักครู่นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจัดวงไปเมื่อตะกี้เนี่ยแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกาชาปองกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะโอเค แล้วทำไมมันโหลดนานจังโว้ โหลดชุดครับ โหลดชุดโอเคอันนี้ของมินิลินเนาะเป็นชุดนางพยาบาลนะครับ ใส่ให้น้องไปเลย มาครับ ก็ตู้กาชาปองนี้นะครับจะอยู่จนถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับนั่นหมายความว่ามีระยะเวลาทั้งหมด 11 วันนะฮะโอ้ถือว่าเยอะเนาะโอเค ก็ผมมีตั๋วฟรีในการสุ่ม 2 ครั้งนะครับนะแต่แน่นอนว่าผมจะไม่สุ่มครับเพราะว่าสุ่มทีไรเกลือทุกครั้งเนาะเอาไปดู skill กันดีกว่าครับ ก็เริ่มแรกเลยครับน้องมินิลินเนาะ4ดาวเป็นการ์ดพระจันทร์นะครับ skill ก็คือ boost คะแนน 60% นะครับถ้าเรากด good ยันถึง perfect นะครับเป็นเวลา 7.5 วินาทีนะครับนะส่วนในรูปนี้ก็คือมินิลินกำลังถือลูกโป่งนะครับเป็นลูกโป่งสีชมพูและสีแดงนะครับที่เป็นรูปหัวใจนะฮะนี่ ครับส่วนอันนี้ อะไรวะเนี่ย <laughs> มีคิวปิดด้วยครับคิวปิดมินิลินนะครับแบบฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายร้ายนะครับฝ่ายนางฟ้าแล้วก็ฝ่ายมารนะครับนะแบบ เหมือนอะไรสักอย่างนะครับนะ แล้วก็มีเพื่อนๆด้วยนะครับนะทั้งวงเลยนะครับทั้งอาริสะทั้ง ซายะแล้วก็ คาซึมิจังแล้วก็โอทาเอะนะครับนั่นแต่โอทาเอะนี่เหมือนว่าตัวไอ้ดาวเนี่ยดาวการ์ดเนี่ยมันบังอยู่ครับ <laughs> น่าสงสารเธอจริงๆเนาะโอเค แต่คิวปิดของมินิลินนี่น่ารักดีเนาะ <laughs> มีนางฟ้าและมีแบบโตมารด้วยเนาะน่ารักอ่ะนะครับนะ คนที่2ครับโอทาเอะนะครับ4ดาวการ์ดพระจันทร์เหมือนกันนะครับ skill ก็คือถ้าเราจัด วง Poppin'Party นะครับแล้วก็ใช้การ์ดเดียวกันเนี่ยการ์ดพระจันทร์เนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนนนะครับขั้นสูงสุดเลยก็คือ 115% นะครับนะแต่ว่าถ้าเราแบบจัดทีมอื่นการ์ดอื่นนะครับถ้าเรากดกินลดลงเหลือแค่ 80% นะโอเค ส่วนในรูปนี้ก็จะเหมือนแบบ โอทาเอะนะครับนะก็ถือ รูปหัวใจนะครับนะถือหัวใจอยู่เนาะ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์นะฮะ โอเคส่วนอันนี้อ๋อเหมือนว่ากำลังจะไปช้อปปิ้งเหมือนจะไปซื้อขนมช็อกโกแลตนะครับนะในวันวาเลนไทน์เนาะก็จะมีทั้ง ทางด้านของอาริสะนะครับแล้วก็ทางด้านของโอทาเอะนะครับนะ เหมือนว่าโอทาเอะอยากกินมากเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็คนที่3นะครับเป็นการ์ด3ดาวเนาะพระจันทร์เหมือนกันนะ boost คะแนนนะครับ30%นะครับนะเป็นเวลา 7.5 วินาทีแล้วก็เพิ่มเลือดให้อีก300หน่วยเนาะนี่ครับอันนี้จะเป็นน้องคาซึมิจังนะครับนะโอเคถือของขวัญด้วยนะครับกล่องของขวัญขนาดเล็กนะครับนะในนั้นต้องมีขนมช็อกโกแลตอย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับส่วนอันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันที่แน่ๆคาซึมิเหมือนอยากจะหยิบขนมนะครับนะแบบพวกคุกกี้หรือว่าขนมโอริโอนะฮะอยากกินเหลือเกิน <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของตู้กาชาปองครับชุดนี่ผมชอบของมินิลินมากที่สุดแล้วล่ะครับนะ นี่ครับ ธีมวันวาเลนไทน์ก็อย่างนี้แหละเนาะโอเค ส่วนคนที่2ครับโอทาเอะ นี่ครับโอทาเอะผมรู้สึกเฉยๆนะก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับนะ ก็ดูสวยอยู่ ส่วนคนที่3ครับ คาซึมินะครับนี่คาซึมิก็ถือว่าโอเคนะ ขอแตะครับเผื่อมีอะไรอีโมจิพิเศษหรือเปล่าครับ น่าจะไม่มีนะครับนะโอเค สรุปก็คือว่าผมชอบของมินิลินที่สุดแล้วล่ะครับนะมินิลินนี่ชุดสวยมากจริงๆผมชอบมากครับ นี่ไงถือช็อกโกโคโรเนตด้วยนะครับนะ เป็นขนมปังที่เธอชอบมากนะครับกินบ่อยๆเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับก็สุ่มยาวครับผมระยะเวลาทั้งหมด11วันนะครับนะ หมดวันไหนผมลืมแล้วน่าจะเป็นวันที่10นะครับวันที่10กุมภาพันธ์นะครับนะ ใช่ถูกด้วย10กุมภาพันธ์ก่อนเวลาบ่ายโมงนะครับนะโอเคใครที่สนใจก็สุ่มกันได้เลยนะครับ มาดูรายละเอียดอีเวนต์กันครับ อีเวนต์ครั้งนี้นะครับจะเป็น Multi Battle Live นะครับถ้าเราอยากจะได้แต้มเนี่ยก็ต้องมาเล่นโหมดนี้เท่านั้นนะครับ multi ห้องม่วงนะครับมี2ห้องให้เลือกนะครับห้องนี้ก็จะเป็นเลือกเพลงแบบปกตินะครับนะส่วนทางด้านของห้องนี้ก็เป็นห้องเพลงSweet Band นะครับนะอยากเล่นเพลง Sweet Band ก็มาเล่นห้องนี้นะครับนะ โอเค ก็อีเวนต์ครั้งนี้นะครับจะจบวันที่8นะครับ วันที่8เหรอ อ๋อใช่วันที่8นะครับนะ8กุมภาพันธ์นะครับก่อนเวลา1ทุ่มตรงเนาะก็อีเวนต์ครั้งนี้มีระยะเวลาทั้งหมด9วันเต็มนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะโอเค เราไปทางด้านของของขวัญกันดีกว่านะครับนะ ลากไปเลยครับ ถ้าเราเก็บแต้มนะครับครบ 15,000 นะครับเราก็จะได้การ์ดเป็นซายะนะครับนะเป็นการ์ดเขียว2ดาวเนาะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ 25,000 นะครับเราก็จะได้สติกเกอร์เป็นน้องมินิลินนะครับนะเอาไปเล่นฟรีๆ1 EA นะครับนะส่วนของรางวัลในอีเวนต์ครั้งนี้นะครับถ้าเราเก็บแต้มครบ 75,000 นะครับเราก็จะได้การ์ดเป็น อาริสะนะครับเป็นการ์ด happy 1 EA นะครับโอเคไปกลับออก มา skill ครับ อันนี้จะเป็นทางด้านของน้องซายเอ้ยน้องอาริสานะครับ3ดาวเป็นการ์ด happy เอ้ยการ์ด happy นี่แหละการ์ดยิ้มนะครับนะ skill ก็คือ boost คะแนน 20% นะครับถ้าเรากด good ยันถึง perfect นะครับเป็นเวลา8วินาทีเนาะโอเค ส่วนอันนี้อะไรเนี่ยฝึกสมาธิเหรอเนี่ยนะครับนะและข้างหน้าคืออะไรเนี่ย ปลากระป๋องเหรอเนี่ย เหมือนอะไรสักอย่างแหละครับผมแต่ว่าหน้าตาของ อาริซาเนี่ยดูซีดพอตัวเหรอเนี่ย <laughs> เหมือนกังวลอะไรสักอย่างนะครับนะโอเค ส่วนอันนี้จะเป็นทางด้านของซายะนะครับซายะ2ดาวการ์ดเขียวนะครับนะ ก็ skill ก็คือ boost คะแนน 10% นะครับถ้าเรากด green และ perfect นะครับเป็นเวลา 8 วินาทีนะครับนะนี่ครับซายะนะครับชุดวันวาเลนไทน์แล้วก็ทำขนมนะครับเป็นช็อกโกโคโรนิตนะครับนะที่ มินิลินชอบกินนะครับรวมถึงทางด้านของน้องโมกะจังจาก Afterglow ด้วยโมกะก็ชอบกินเหมือนกันนะครับแต่มินิลินนี่เข้าขั้นบ้าคลั่งนะฮะ <laughs> อ่ะก็รายละเอียดก็มีแค่นี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นทางด้านของตู้ มารินะซังนะครับคุณมารินะนะฮะก็สามารถเอาแต้มมาแลกได้นะครับของรางวัลมีเยอะแยะนะครับนะนี่ทั้งตั๋วทั้งกระป๋องไฟแล้วก็พวกหินนะครับนะเอามาแลกได้นะครับ โอเคต่อไปเป็นเรื่องของการจัดทีมนะครับนะ อีเวนต์ครั้งนี้นะครับเป็น Poppin'Party Only ผมก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่งจัดนั่นแหละเนาะ ไป นี่ครับจัดเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็4ดาวนะครับก็จะเป็นทางด้านของอาริสะนะครับบทบาทเต็มๆเลยนะครับนะแล้วก็มีคาเซมินะครับโอทาเอะมินิลินแล้วก็ซายะนะครับ3ดาวนะครับแต่ว่า โอทาเอะเนี่ยผมยังไม่ได้อัพ skill การ์ดนะครับเดี๋ยวผมจะอัพแล้วกันเนาะหลังจากที่ผมถ่ายจบนะครับนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะ การ์ดใช้การ์ดพระจันทร์เนาะสำหรับอีเวนต์ครั้งนี้นะครับนะโอเค ก็สำหรับการ Reviews Events ในครั้งนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับนะรอสักครู่ให้มันโหลด ตัวละครก่อน <laughs> เพราะว่าผมเพิ่งจะจัดทีมหมาดๆนี่ครับอันนี้จะเป็นน้อง คาซึมินะครับนะชุดดวงดาวชุดพระจันทร์ก็ว่ากันไปนะครับนะโอเคก็อีเวนต์ครั้งนี้ก็หมดแต่เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับนะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในอีเวนต์ครั้งถัดไปในเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าจะมีอะไรมาบ้างเนาะแล้วก็เดือนมีนาคมก็จะเป็นการฉลองนะครับเกมบังโดรินะครับครบรอบ4ปีนะครับนะซึ่งผมลุ้นมากเลยครับว่าเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับนะก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆนะครับในช่องนี้นี่แหละเนาะโอเควันนี้ผมจิ๊บซากุระเนเน่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど You are in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストへ。